มึงได้ยินเสียงใช่ปะ เฮ้ย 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 ในช่วงปลายปี 2023 ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเกมเกมหนึ่งที่ผมเรียกว่าเป็นม้ามืดของปลายปีเลยก็ได้ เป็นเกม co-op เอาชีวิตรอดแบบสยองขวัญที่บทบาทของเราก็เป็นแค่คนเก็บขยะธรรมดาที่ต้องเก็บขยะขายให้ครบยอด และ gameplay แค่นั้นแหละที่เล่นแล้วมันรู้สึกตื่นเต้น มันลุ้นระทึกตลอดเวลา ยิ่งเราเล่นกับเพื่อนแล้ว moment ที่ได้เนี่ยแม่งคือหนัง comedy horror ชัดๆ เป็นเกมอินดี้เล็กๆ ที่ทำยอดผู้เล่นสูงถึง 100,000 คนแค่ภายในระยะเวลา 3 เดือนเท่านั้น แถมยังคว้ารางวัล Steam Award ประเภทเกมผู้เล่นหลายคนประจำปีนั้นๆอีกด้วย อีกอย่างนี่คือนี่น่าจะเป็นหนึ่งในเกมแนว horror ไม่กี่เกมนะที่ผมกล้าเล่นด้วย และผมจะเล่าให้ฟังครับ เพราะว่าผมเคยเล่น <laughs> Lethal Company ครับ Lethal Company เป็นเกม Co-op Multiplayer Survival Horror พัฒนาและจัดจำหน่ายเพียงคนเดียวโดย Seeker นักพัฒนาเกมที่มีผลงานเกมสยองขวัญอินดี้มาแล้วอย่าง The Upturn It Steals และ Dead Sister ซึ่ง Lethal Company ก็ยังเป็นเกม Multiplayer เกมแรกที่เขาพัฒนาขึ้นอีกด้วย เกมนี้ผู้เล่นจะได้รับบทบาทเป็นพนักงานที่เซ็นสัญญากับบริษัทแห่งหนึ่ง เราจะได้รับมอบหมายงานให้เป็นคนเก็บขยะหรือพวกของมีค่าบนดวงจันทร์ต่างๆ แล้วนำมาขายให้ครบยอดตามที่กำหนดไว้ภายใน 3 วัน แค่นั้นเอง ฟังดูเหมือนง่ายใช่ไหมครับ ตอนที่ผมลองเล่นเกมนี้แรกๆก็คิดแบบนี้แหละ แต่เอาเข้าจริงๆ ความท้าทายของเกมนี้มันอยู่ที่ดวงจันทร์ที่เราเลือกสำรวจแต่ละดวง มันจะสุ่มความยากตั้งแต่ระดับ D จนถึง S บวก มีสภาพภูมิอากาศและระบบนิเวศที่แตกต่างกัน พวกอาคารสถานที่ภายในเกมก็ด้วย สภาพแวดล้อมที่เราไม่รู้จะได้เจอกับอะไร เพราะว่าเกมจะไม่บอกอะไรคุณเลยนอกจากนั้น เราจะไปเจอกับที่มืดที่สว่างที่หมอกลง ฟ้าผ่าน้ำท่วม ทุกอย่างมันเป็นการสุ่มหมดเลย แน่นอนการที่เรามายังสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคย เราจะต้องระวังภัยอันตรายต่างๆ ที่คืบคลานเข้ามาหาเราได้ทุกเมื่อ ไม่ว่าจะเป็นกับดัก ป้อมปืน ระเบิด สัตว์ร้าย สิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติ หรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ย เราสามารถกดคลิกขวาเพื่อสแกนข้อมูลได้ว่าไอสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยมันคืออะไร จะได้เตรียมพร้อมรับมือและเอาชีวิตรอดกลับมาให้ได้ในขณะที่เรายังคงต้องปฏิบัติหน้าที่เก็บขยะขายให้ครบตามโควต้าเหมือนเดิม และอย่าได้ทำงานล่วงเวลา เพราะว่ากลางคืนเมื่อไหร่พวกแก๊งมอนสัตว์ประหลาดจะเริ่มออกล่าหาเหยื่อมากขึ้นไปอีก
Holy shit.
ฉะนั้นการบริหารจัดการเวลาและความเสี่ยงจึงเป็นสิ่งสำคัญ บอกอย่างหนึ่งก่อนตอนที่ผมเริ่มเล่นเกมนี้ ผมก็ไม่ได้เล่นแบบวานิลาตั้งแต่แรกนะ ผมลง mod ลงไปด้วยเพราะว่าเพื่อนทั้งตี้เขาก็ลง mod กัน ฉะนั้น footage อะไรที่เห็นแล้วมันดูไม่คุ้นหน้าคุ้นตาก็นั่นแหละครับ mod ทั้งนั้น มอนในเกมนี้มีหลากหลายตัวหลากหลายประเภท มีนิสัยในการออกล่าผู้เล่นและมีวิธีรับมือที่แตกต่างกัน อย่างเช่นตัวนี้คือแมงกระจั่วจอมขโมยหรือว่า Hoarding Bug มันจะไม่ทำอะไรเราทั้งนั้นแหละถ้าเราไม่ถือของไว้หรือว่าไปส่งเสียงกวนส้นตีนมัน
มึงดูนี่นะ What the fuck?
ส่วนตัวนี้ก็คือแมงมุมที่จะออกล่าผู้เล่นและตรวจจับตำแหน่งจากการถูกสัมผัสใยของมัน
มิกแมงมุม แมงมุมมิกแมงมุมแมงมุม อ้า
Coil Head หุ่นเดชไอ้ด้วนหันหน้าใส่มันก็ไม่ทำอะไรเราหรอกนะ แต่ถ้าเกิดเราหันตูดใส่มันเมื่อไหร่
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะ
มันก็พร้อมที่จ้องจะเล่นคุณ Bracken ที่มีนิสัยตรงข้ามกันคือ อย่าไปจ้องหน้ามันนานๆ ไม่งั้นมึงก็จะโดนหักคอตุย หรือน้องหมาไร้ตาที่จะงับคุณเข้าไปถ้าคุณส่งเสียงดัง คือระบบเสียงของเกมนี้มันเป็นแบบ surround ครับ มันมีการตรวจจับเสียงของเราด้วยไม่ว่าเราจะอยู่ไกลแค่ไหนคือใกล้ ฉะนั้นเพื่ออรรถรสที่ดีในการเล่น ผมแนะนำให้ปิดไมค์ใน Discord แล้วเปิดไมค์คุยในเกมแทนดีกว่าครับ และนี่ยังไม่รวมมอนอีกหลาย ๆ ตัวที่มาจาก mod อีกนะ อย่างเช่น Mimic ที่ปลอมตัวเป็นใครก็ได้แถมก๊อปเสียงเราได้ด้วย
แล้วเราขาย item เอาตัวรอดซื้อเลยปะล่ะ
375
ใครถือครัวจัดการให้หน่อย
เอ้ย ไอ้เหี้ยวีวี
เฮ้ยเฮ้ยอย่าหันมาหากู
เฮ้ยมันวิ่งมามันวิ่งมา
หมอนจุกที่ดีนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
มอสโดนอะไร
เหี้ย
มอสโดน mimic น้องโดน
ตัวปลอม
mimic มอสโดน mimic ตายไปแล้ว
มันนั่นไม่ใช่มอสหรอ
ไม่ใช่มอสไม่ใช่มอสมอสโดนไปแล้ว
มอด มอดปลอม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 ไอ้เหี้ย
มอสตายไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ชิต
ปิดประตูแล้วปิดประตูหนีเลยหนีหนี
แล้วเราขาย item เอาตัวรอดซื้อเลยปะล่ะ
แล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้น เออซื้อเลยว่าล่ะ
Rolling Giant มันโผล่มาจากความมืด Coil Head เวอร์ชันติดปืน
โอ้โหโอ้โห
กูจะบ้า แล้วก็ไอ้เหี้ยนี่
ทำไมมันมีแต่เสียงกรีดร้อง โอ้พ่อมึง อย่าอ่ะเฮ้ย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 
หลังจากที่เราทนลำบากตกระกำโดนมอนระยำลุมสกรรมย่ำยีเพื่อเก็บขยะขายให้ได้เงินมาแล้ว เราก็สามารถเอาเงินไปสั่งซื้อไอเทมอื่นๆที่จำเป็นต่อการออกสำรวจ อย่างเช่นไฟฉายเอาไว้ส่องที่มืดพลั่วเอาไว้สำหรับตีเพื่อนเอ้ยตีมอน วิทยุสื่อสารเอาไว้เช็คว่าเพื่อนตุยหรือยัง เครื่อง teleport ที่เอาไว้ส่งเพื่อนไปตุยและ warp ศพเพื่อนกลับยาน ฮะ บนยานจะมีหน้าจอไว้ส่องเพื่อนแต่ละคนว่าเป็นตายร้ายดียังไงบ้าง ซึ่งมันจะเป็นหน้าที่ของผู้คุมยานที่เสียสละตัวเองจากการสำรวจแสนสนุกเพื่อมานั่งเบื่อเงียบๆบนยานและดูพวกมึงตายอย่างน่าสมเพชเอ้ยน่าสงสารน่าสงสาร ไม่ว่าในตาไหนๆต่อให้มีใครตายสักกี่คน มันก็ต้องเหลือรอดสักคนมากดยานขึ้นให้ได้ เพราะถ้าตายห่ากันหมดเนี่ย เราจะเสียของที่เก็บมาทั้งหมดไปเลย แล้วถ้าทีมงานของคุณทำยอดไม่ถึงโควต้าแล้วก็พวกมึงก็จะถูกไล่ออกจากยานเรียบร้อยครับ game over และนอกเหนือจากสิ่งที่เกมนี้จะมอบประสบการณ์ให้คุณแล้ว อีกหนึ่งคอนเทนต์ที่เป็นตัวชูโรงของเกมนี้นั่นก็คือ เพื่อนคุณนี่แหละ ใช่ครับ เพื่อนสุดที่รักที่อยู่กันพร้อมหน้า เพื่อนที่คอยดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลในยามลำบาก เพื่อนที่พร้อมจะยืนหยัดเคียงข้างคุณไปด้วยกันในทุกอุปสรรค กูถอนคำพูดทันไหมเนี่ย เราสามารถพาเพื่อนที่แสนดีมาทำภารกิจด้วยกันได้สูงสุด 3 คน แต่ก็สามารถลง mod เพื่อรองรับคนมากกว่านั้นได้อีก ทีนี้เราก็ได้ทีมงานที่สุดแสน perfect สำหรับปฏิบัติงานกู้ขยะข้ามกาลอวกาศ ซื้อ item เตรียมของให้พร้อม แบ่งหน้าที่กันให้เรียบร้อย คนหนึ่งเฝ้ายานที่เหลือแยกกันไปสำรวจ กลุ่มหนึ่งเข้าทางหลัก อีกกลุ่มทางหนีไฟ ร่วมมือกันเพื่อทำยอดโควต้าให้ครบ และกลับมาอยู่บนยานพร้อมหน้าอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าเป็นหรือตาย อย่าทิ้งเพื่อนร่วมทีมไว้ข้างหลัง
ว้าวว้าว shit ไอ้สิน ตรงนั้นมีป้อมปืนด้วยแล้วเราได้ส่งพี่เจมาแล้ว
จากที่เรามาทั้งหมดแล้ว ฟังดูเหมือนง่ายใช่ไหมครับ ต่อจากนี้แหละคือสิ่งที่เรียกว่าความชิบหาย อย่างที่บอกไปตอนเปิดคลิปว่าเกมนี้เล่นกับเพื่อนแล้ว moment ที่ได้คือแม่งอย่างกับหนัง comedy horror ชัดๆเลย อย่างเช่น เรื่องสยองในความมืดที่แตกยกตี้เพราะ Thumper ตัวเดียว
อุ้ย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  Thumper
ผีดิ
พี่เต้ตัวอะไรอ่ะเมื่อกี้
ว่า Thumper Thumper รู้ยังรู้ยัง
เฮ้ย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 เชี่ยเชี่ย Thumper Thumper จริงด้วยไปไป
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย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 เชี่ยโดนแดก
เจมาโดนด้วยกัน
ไอ้เหี้ย
โอ้โห โดนไล่จับยับเลยเฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นได้ด้วยเฮ้ย
มันขึ้นได้ด้วย
มีอยู่
ว่าไงพี่
เตงเหรอ
ยังอยู่ ยังอยู่
เออเออเออเรียบร้อย
เลือดหมด
Thumper ตัวเดียวเสียวทั้งแก๊งเลย
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเชี่ย มึงโผล่มาจังหวะได้เหี้ยมากไอ้วินิต
อ๋อ sorry
บางครั้ง jump scare มันก็มาจากคนใกล้ตัวของคุณ การเล่นเกมแนว co-op ก็ต้องอาศัยความร่วมมือกันของเราและเพื่อน แม้ว่าอาจจะต้องมีการเสียสละกันบ้าง
อุ้ย120เลยอะอย่างแพงก็ไปรอบฝั่งข้าม
มามิกจัดไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเร็วไอ้มิกมาเร็ว
วิ่ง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 หนีวิ่งหนี
ไปเลยมิกไปเลย
ไม่นะ การเสียสละของนาย มันจะต้องคุ้มค่า
แต่บางทีก็ควรฉุกคิดสักนิดหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อใจที่มีต่อเพื่อนมึงด้วย
มอสกลับทางหนีไฟไปก่อนเลยก็ได้
อ่าโอเคได้
ไม่ไฟ exit ว่ะ
โอ้ยมันมีทาง
เหี้ยพ่อมึงตาย
นั่นแหละครับกูโดนเกรียน แล้วไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวนะ
เฮ้ย
ใครมันปิดประตูใส่
แล้วมันไม่มีทางไปเลยนะมันมีแค่นี้
บางทีก็ต้องมีผู้ที่รับบทช้างเท้าหน้าในการสำรวจ และก็อาจจะเป็นช้างที่ตุยเป็นตัวแรกได้เหมือนกัน
เหี้ยอะไรเนี่ย What is this? ไอมอสโดนบทขยี้เครื่องข้างหน้านะเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเครื่องเหี้ยอะไรก็ไม่รู้โดนบทขยี้
นั่นเรื่องเมื่อกี้ก็สอนให้รู้ว่าอะไรที่มันอันตรายก็อย่าไปเข้าใกล้มันนะทุกคน นี่คือตัวอย่างของสำนวนที่ว่าเดินตามหลังเพื่อนหมาไม่กัด
ก๊อตเบา
มิกโดนแดกไปแล้วจ้า
เป็นไงหมาไม่กัดจริงด้วย และถึงแม้ว่าคุณจะอยู่บนยาน แต่ก็ใช่ว่านี่คือทางที่คุณจะปลอดภัย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมาจากไหนวะเหี้ยเหี้ย
พี่เจ
การสำรวจถ้ำนั้นคุณต้องมั่นใจว่าจำทางกลับได้ เพราะถ้าหลงทางขึ้นมา คุณอาจไม่มีทางได้กลับออกไป
จะออกยังไงก่อน หาที่อย่างเดียว
ถ้าเราหลงจริงรอปาฏิหาริย์ว่ามิกจะ teleport เรากลับไป
ไอ้พอกลับก็ไม่ได้ของนี่
เอาล่ะเราเจอปัญหาแล้ว ผมมองไว้อยู่ไม่ต้องห่วง ฮัลโหลอยู่ตรงไหน ตอนนี้ติดกับคอยเฮดเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไร ตัวอะไร ตัวอะไร โอ้โห สองตัว
เฮ้ยแบ็คเข้มเฮ้ยแบ็คพอเฮดมันฆ่ามันไม่ได้
โอเค โอเค
เฮ้ยเหยียดได้ไม่ได้เหยียดได้สัตว์
เดี๋ยว มันฆ่ามาได้ยังไง พวกเราจะตายกันหมด What the shit มิกขอความช่วยเหลือด่วน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
ลืมบอกเรื่อง mod อีกอย่างคือ ที่ผมได้ลง mod Random Event ไว้ในแต่ละด่านเพื่อเพิ่มความชิบหายในการเล่นเข้าไปอีก อย่างด่านนี้เราเจอป้อมปืนมันเกิดนอกอาคารได้ และนี่คือสิ่งที่เราเจอตอนขากลับครับ
โอ้โหโอ้ป้อมปืนป้อมปืนไอ้เหี้ย ว้าว shit
หมอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้ไปชี้ไปชี้ไป
เฮ้ยกูยืนไกลขนาดนั้นมันยังยิงกูถึงอีกเหรอ
ไอ้
เฮ้ยป้อมปืนอันเดียวจะฆ่าพวกเรา 3-4 คนไม่ได้นะเว้ย
เนี่ยมัน spawn camp อ่ะ นี่จังหวะ Thumper นี่แม่งน่ากลัวสัสเลย
เออ
วิ่งอย่างเร็ว
อ้าวเฮ้ยไอ้มิกตาเดียว อย่าบอกนะป้อมปืนอันเดียวกันน่ะใช่ไหมมิก หรือด่านนี้เราเจอกับตัวปืน Nutcracker ที่ออกมาดักรอยิงตั้งแต่ลงจอดยาน ไอ้เฮียแม่งยิงกันเป็นPUBG เลย ตัว mod Mimic ที่พูดถึงไปอ่ะมันถือว่าเป็น mod ที่สร้างคอนเทนต์ในแต่ละตาได้ Impact สุดๆด้วยความที่ตัวปลอมมันเลียนแบบเราไปแทบทุกอย่างมันก็เลยเกิดความวุ่นวายแบบอย่างที่เห็นนี่แหละ
เอาสวยแล้ว
วิ่งไปไม่ทันนะแบบเอ้ยทำอะไรเพื่อนกูไม่ทันแล้ว
เฮ้ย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 
เฮ้ย ออกเลย ออกยา
เฮ้ย
ไปยังไงวะ
เฮ้ยมันเอา Mimic เข้ายานได้ด้วยเหรอวะ
ใช่อันนี้วานิลา
ทำไมก๊อตมันไม่ตอบสัญญาณ
ลงไปเลยไอ้เหี้ย
โอ้โนปิดประตู
เร็ว โอเค
โอ้โน
ออก
ยังอีกยังไม่ออกอีก
อย่าลูก
หยุด เดี๋ยวแม่ ชี้ขา
What พี่โดนว้าวพี่โดนว้าวไปยาน
ฮะอะไรอ่ะ
เจบอมไปเจบอมไปเจบอม
เอายานขึ้นเอายาน
เอายานขึ้นเอายานขึ้น
เอายานขึ้น
เอายานขึ้นเอายานขึ้น อะไรวะเนี่ย
พี่เจโดนเหมือนผมเลยพี่
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย Mimic มันสลับตัวพี่
เราเมื่อกี้อยู่กับใคร
นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้ผีพนันเข้าสิงเอาขยะมาเสี่ยงดวงอัพราคากับไอ mod ตู้พนันนี้ได้ด้วย บางครั้งก็ดวงดีขึ้นเป็นพันนะ แต่ว่าบางครั้งความโลภก็ครอบงำลาภหายเลยมีการให้เห็นอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าคุณจะเจอมันด้วยตัวเอง หรือ spectate ตัวเพื่อน หรือเล่นแล้วอัดคลิปย้อนกลับไปดูซ้ำไปซ้ำมา คุณก็จะได้เจอกับ moment ที่มีทั้งตลก สยองขวัญ jump scare และอะไรที่มัน what the fuck เอียงวะแบบนี้อย่างไม่รู้จบครับ และนี่ก็คือทั้งหมดที่ผมเคยเล่น Lethal Company ครับ ถ้าใครสนใจเกมนี้คุณไปซื้อเกมมาเล่นกับเพื่อนที่แสนดีของคุณได้ในราคา 220 บาทบน Steam ครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วย เพื่อรอดูว่าเกมอื่นที่ผมเคยเล่นมีอะไรอีกบ้างนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม